สวัสดีครับ วันนี้พบกับนุก Subaru Nonthaburi อีกแล้วนะครับ วันนี้นุกจะมาอธิบายเรื่องการตั้งค่า Memory Seat ของตัว XV ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงไปดูครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องปรับที่นั่งของเราให้เรียบร้อยนะครับ ในตำแหน่งที่เรานั่งสรีระนั่งสบายนะครับ พอเสร็จปุ๊บ พอเราปรับตำแหน่งที่นั่งของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเซตค้างไว้นะครับ พร้อมกดปุ่ม Memory จนได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่า Memory Seat นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่า Memory Seat ของรถตัว XV นะครับ ซึ่งการตั้งค่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งได้ 2 ตำแหน่งตรงประตูรถนะครับ และอีก 2 ตำแหน่งในกุญแจของรถนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไง อย่าลืมพลาดกันนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ